จังหวัดอะไรเดินช้า
จังหวัดอะไรวะ
จังหวัดระยอง
เขามีแต่จังหวัดระยองไอ้บ้า
งั้นจังหวัดอะไรเป็นผลไม้
จังหวัดอะไรของมึงอีก
จังหวัดราชเบอร์รี่
กูไล่มึงออกไอ้สัส
จังหวัดอะไรสีเขียว จังหวัดอะไรวะ นครศรีธรรมชาติ ด็อกแปลว่าอะไร มึงอย่ามาหลอกกู กูไปหลอกอะไรมึง วัดต่างหากที่แปลว่าอะไร น้ำอะไรอารมณ์ไม่ดี น้ำอะไรของมึงวะ น้ำเก๊กฮวย ห่วยพ่อมึงสิ สัตว์อะไรต้องเดินหนี
เสือ
ผิด เฉลยมาดิ
โคไง
ยังไงวะ ก็โคไม่จำเป็น ก็คงต้องเดินจากไป
มึงเดินไปเล่นไกลๆ ไปไอ้สัตว์
โลกิ มากินเหล้ากันหน่อยมา กินไม่ได้วะ ปีนี้กูชง ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวกูชงให้ แกงอะไรไม่สุภาพ แกงอะไรวะ แกงฟักทอง ห้างอะไรอากาศเย็น ห้างอะไรวะ เซ็นทรัลชิดลม ดาราคนไหนน้ำท่วมแล้วไม่จม ดาราอะไรของมึงน้ำท่วมไม่จม นัทมีเรีย เรือพ่อ วันก่อนครับ ทำไมครับ ไปซื้อไก่ KFC ผมต่อแถวนะ แต่ไม่รู้ทำไมโดนด่า ใครด่าครับ ก็ตอนช่วยหยิบของให้ชาวต่างชาติ ข้างหน้าครับ เขาด่าว่าอะไร เขาบอกว่า thank you thank you เขาบอกว่า thank you เมื่อวันก่อนกูไปตกปลามา แล้วมึงตกได้กี่ตัว ได้มาตัวหนึ่ง แต่ฆ่ายังไงมันก็ไม่ตายว่ะ มึงฆ่ายังไงวะ กูจับมันกดน้ำ ข้าวอะไรเอ่ย กินแล้วไม่อ้วน เป็นไปไม่ได้ ข้าวทุกข้าวกินแล้วมันก็ต้องอ้วนแหละนะ ข้าวหกหมดแล้วไอ้สัตว์ ลุกอะไรหยาบคายที่สุด ลุกอะไรวะ
ลุกสิไอ้สัตว์ กูจะนั่ง